ประวัติความเป็นมาของอำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท ชื่อหนองมะโมง เกิดจากการตั้งชื่อตามสภาพภูมิประเทศของหมู่บ้าน ซึ่งได้มาตั้งบ้านเรือนและทำมาหากินบริเวณรอบๆหนองน้ำที่มีต้นมะโมงขึ้นอยู่ จึงเรียกชื่อหมู่บ้านว่า บ้านหนองมะโมง โรงเรียนในอำเภอหนองมะโมง ประกอบด้วย 12 โรงเรียน มีจำนวนนักเรียน 1,497 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 161 คน มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานทางการศึกษา เพื่อเป็นเครือข่ายในการดูแลช่วยเหลือในการพัฒนาจัดการศึกษา โดยมีนายจำนงคลังศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังตะเคียน ขยันการนาวีราษฎร์อุทิศ เป็นหัวหน้าศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง ข้อมูลพื้นฐานของแต่ละโรงเรียนมีดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านวังตะเคียน ขยันการนาวีราษฎร์อุทิศ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 156 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน มีนายจำนงคลังศิลป์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 2. โรงเรียนวัดวังน้ำขาว เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 195 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน มีนายคุณพัฒน์ธัญเจริญเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนางสาวภัทราพรคล้ายแก้ว เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน 3. โรงเรียนบ้านหนองหวาย เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 66 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน มีนายโยธินจันฉายเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลหนองมะโมง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 80 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน มีนายจำนง คลังศิลป์ เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน 5. โรงเรียนบ้านหนองตะขบ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 206 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน มีนางรุ่งระวี บุษบง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนางสาวชนาภา จันทานุสรณ์ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน 6. โรงเรียนบ้านเขาเกร็ด เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 52 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน มีนายไพโรจน์ ดีวัน เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน 7. โรงเรียนบ้านบ่อยายส้ม แก้วประชาสรรค์ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 129 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน มีนางสาวชนาทิพย์ เทียนวัน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 8. โรงเรียนวัดเขาดินวันครู 2502 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 87 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน มีนายเกียรติศักดิ์ คำชมพู เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านสะพานหินประชาสามัคคี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 210 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน มีนายสมชาย ดีศรี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนางสาวนิรมน รองทอง เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน 10 โรงเรียนบ้านโพธิ์ทองชัยประสิทธิ์ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 50 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน มีนางสายฝน แอคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 11 โรงเรียนบ้านน้ำพุ เปิดสอนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 99 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน มีนางรุ่งระวี บุษบง เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และ 12 โรงเรียนวัดศรีสโมสร เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 167 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน มีนางณัฐพร ฉิมพาลี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนายประเสริฐ สินประโคน เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน โครงการของศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง มีดังต่อไปนี้ โครงการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง ผลจากการจัดกิจกรรมทำให้ครูได้รู้เข้าใจแนวทางการจัดการศึกษา นโยบายจุดเน้น และแนวทางการดำเนินการโครงการของศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนการสอน 2. โครงการห้องเรียนคุณภาพของศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง ผลจากการจัดกิจกรรมทำให้โรงเรียนมีห้องเรียนที่มีคุณภาพ สะอาด น่าอยู่ น่าเรียนรู้ มีสื่อที่สอดคล้องและเอื้อต่อกระบวนการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มตามศักยภาพ 3. โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง ผลจากการปฏิบัติกิจกรรมทำให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา สามารถนำความรู้ที่ได้จากการอบรม สัมมนา ดูงาน มาใช้ในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. โครงการอยู่ค่ายพักแรมและเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารี ศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง ผลจากการจัดกิจกรรมทำให้นักเรียนเป็นผู้มีทักษะในการดำเนินชีวิต มีความสามัคคี รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง รักหมู่คณะ รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม มีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และเป็นคนดี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข 5. โครงการพัฒนาความรู้ด้านระบบการเงิน บัญชี และพัสดุ ศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง ผลจากการจัดกิจกรรมทำให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานของแต่ละโรงเรียนในศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง มีความรู้ในการจัดทำการเงิน บัญชี และพัสดุได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ 6. โครงการการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนของศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง ผลจากการจัดกิจกรรมทำให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง เข้าใจกฎกติกา รู้แพ้ รู้ชนะ และรู้อภัย มีมารยาทในการเล่นกีฬา มีความสามัคคีต่อหมู่คณะ และมีความรู้ความสามารถตามวัยที่เหมาะสม 7. โครงการศิลปหัตถกรรมสู่ความเป็นเลิศ ผลจากการจัดกิจกรรมทำให้นักเรียน ครูได้แสดงออกซึ่งความสามารถในด้านวิชาการ เป็นการจัดเวทีให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในด้านต่างๆ และเป็นการคัดเลือกนักเรียนให้เป็นตัวแทนศูนย์ประสานงานทางการศึกษา ให้ไปแข่งขันในระดับเขตพื้นที่ต่อไป ผลจากโครงการของศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง ทำให้นักเรียนมีความรู้ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความปลอดภัย มีทักษะทางด้านอาชีพ มีทักษะในการดำรงชีวิต และสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน มีความรักใคร่สามัคคีกัน มีการสร้างเครือข่าย การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เกิดผลสำเร็จในการจัดการศึกษา สอดคล้องกับนโยบาย เรียนดี มีความสุข